ครับ
ฮัลโหลสวัสดี้ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ สวัสดีครับพี่เจีย
โอ้เป็นจังไดเนาะสวัสดีเซียนบุรีรัมย์
ครับเนาะ สวัสดี เซียนบุรีรัมย์ครับ
เอ้าเสียงทำไมไม่มาเสียงมีไหม
อ่า
มีไหม
เสียงได้ไหมเอาขวดน้ำมาหน่อยที่มหาเฮงเดี๋ยวได้เดี๋ยวนะทดสอบเสียงอยู่เสียงวันนี้ฝนตก
โอ้ครับผมอ้าวฝนตกแล้ว
อ่าฝนตกนิดหน่อยโอ้โหเลขเทวดาบอกเกือบมันแตกสามตัว
ครับผม
เจ็ดสามหนึ่ง
เป็นไงครับตกหมานบ่พี่
อืม
งวดนี้งวดนี้พลาดครับผมงวดนี้พลาดเลขเทวดาพลาดครับผม
โอ้
โอ้ยแต้มเดียวแต่
ย
เอฟ ซี เลยเสียดายครับเอฟซีบุรีรัมย์
เกือบเป็น สามตัวเลยเนาะ
อ่าถ้าเจ็ดสามศูนย์นี่เจ็ดสามหนึ่งนะ
ผมก็คิดว่ามันจะมาเจ็ดสามหรือว่าเจ็ดหนึ่งประมาณเนี่ย
เนาะ
ครับผม
พอดี ธรรมดาแล้วเนาะอันเพิ่นกับ ให้ถ้าแม่นผู้ใดมีโชคมีลาภก็ซื้อขึ้นซื้อลงกับ
เออ เออ
ได้อยู่ครับ
ครับผม
แมนซื้อขึ้นซื้อลง
ผู้ใดก็ซื้อ ซื้อ ซื้อเจ็ดสามหนึ่งมันบ่มีเจ็ดสามหนึ่งพวกก็ซื้อหกสามหนึ่งเขาก็ได้เลขท้ายด้วย
เออโอ้เอ้าเหรอโอ้เลขท้ายสามแมนแมนมีมีสามหนึ่งอยู่ท้ายสามตัว
โอ้ครับผม
เลขเลขท้ายสามตัวหมุนข้างที่สองมันมีอย่างสาไอ้หกสามหนึ่งไหมครับ
ครับผม
โอ้ โอ
กับพากัน
้
พวกกับพากันได้อยู่ไอ้หกสามหนึ่ง
โอ
หาเจ็ดสา
อืม
้
มหนึ่งบ่มีเจ็ดได้หกสามหนึ่งเฉย
โอ้ดวงโอ้ดวงดวงเพิ่นเนาะไอเซียมลีลัมเนาะ
โอ
ดวงครับแข่งบุญแข่งวาสนาแข่ง
้
แมนแมน
บ่ได้อีหลีครับผม
เออ
แมนแมนมันเป็นมันเป็นแนวทาง
วัด วัดเสียวดำวัดเสียวดำ
อืม
เกิดมันโอ้
ครับเดี๋ยวขนาดครับขนาดว่าผู้ในตัวแดง
ครับผม แมนแมน
ก็ยังเฉียดแต้มนึงเฉย
อ่า
โอ้
โอ้
อืม
แต่เป็นว่าไอ้ออกเจ็ดสามหนึ่งมานี่คือสี่ล้านแตกมากที่หลอกครับ
โอ้ยประว่าแล้วเนาะเจ็ดสามหนึ่งอ่ะ
<laughs> โอ้หายากหายากอยู่
เพราะว่ามันเลย ครับผม
หรือว่าแม่นครับแม่นแม่น
เพื่อนกับเพื่อน เพื่อนก็ถือว่าเพื่อนก็ให้ให้งามอยู่เลขอ่ะ
ครับ
ครับผม
อืมค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิขอไม้ดอกครับงวดนี่ครับ
โอ
แมนแม้
ผม
เอาเอาเอฟ
นแมน
ซี อ่าติดตามไว้นะพี่น้องเด้อ เนาะเรียกเทวดามาให้ครับ
ครับอ่า อันนี้เลขคำนวณแล้วครับวันที่หนึ่งตุลาครับ
อ่า
อ้าวหนึ่ง
ผม
อันนี้
ตุลาเตรียมแล้วค่ะ
มาแล้วครับผมเซียนบุรีรัมย์
หนึ่งตุลาคมนะ
เนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะจดก่อนเซียน
ครับผมเป็นแนวทางนะครับผม
มาแล้วแนวทางเซียนบุรีรัมย์
เอ่อ ครับผม บนเด่นที่สี่ครับผม
ครับผม
โอ้บน เด่นสี่
เด่นสี่
ค่ะ
ครับผม
กาไม่ออกเลยเซียนบุรีรัมย์
เอ่อ ผู้ชุดครับผม
ครับคู่ชุดบนเด่นสี่แล้วพี่น้องเด้อ
ค่ะจับคู่ ค่ะ
เอ่อ มีสี่ศูนย์
อืม
สี่แปด
สี่สี่ศูนย์
สี่ โอ้สี่ศูนย์สี่แปด
สี่ สี่แปดค่ะ
ครับ แล้วก็แปดศูนย์แปดห้าครับผม
แปดศูนย์ แปดแปดห้ามาอีกแล้ว
ครับผม
ครับผม
อืม
ครับ เอ่อ ตัวเด่นก็เด่นไปที่ ไอ้สี่ศูนย์
อ๋อเด่นไปที่สี่ศูนย์นะคะ
แล้วก็แปดสี่สี่แปดนะครับสี่แปด
สี่ศูนย์สี่แปด
ครับผม
ครับผม
ครับเอ่อส่วน ส่วนสามตัวก็
สามตัว
ครับผม สี่ แปดสี่ศูนย์ครับผม
โอ้โห
อ๋อแปดสี่ศูนย์
โอ้ แปดสี่ศูนย์พี่น้องงวดนี้เด็ดมากสักสามตัวเซียนบุรีรัมย์ครับ
ครับ เอ่อ ล่างครับผมล่าง
ชุดล่างครับ
เลขล่างครับผมเด่นไปที่สอง
ล่างเด่นสอง
รองหนึ่งครับผม
ฮะ
เด่นสองรองหนึ่งครับผม
เอาล่องหนึ่งให้ตัวล่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
เด่นสองล่องหนึ่งได้พี่น้องสำหรับล่างครับผมเนาะ
เอ่อพูดชุดครับผม
จับคู่ชุด
ค่ะ
พูดชุด สองเก้าสองแปด
เดี๋ยวนะสองเก้า
สองเก้ากับสองแปด
สองแปดหลักสอง
ครับผม
เอ่อ แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งแปดครับผม
หนึ่งเก่ามาอีกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งเก่ากับหนึ่งแปด
โอ้ ว่าหนึ่งร่องนะพี่น้องเด้อ
โอ้อ๋อหนึ่งร่องอ๋อที่
เด่นสองอยู่ครับผมเนาะเด่นสองรองหนึ่งเนาะ
โอ้
อ่าโอ้หน่อยหางอยู่เลยพี่น้อง
แล้วก็สามเก้าสามแปด
สามเก้าสามแปด
สามเก้าสามแปด
ครับผม
อืม
สามแปด
สามเก้าสามแปด
ครับตัวเด่นก็คือสอง สองเก้ากับหนึ่งเก้าครับผม
สองเก่าบ่ตัวเด่น
หนึ่งเก้า
สอง
กับสองเก้า
โอ
ครับสอง้
เด่นล่าง
ล่างครับผมล่าง
ครับ
อ่ะ
ล่าง
ผม
เด่นล่าง
ครับผม ตัวตัวเด่นสุดก็คือสองเก้าครับผม
อืม
เด่นค้าคักสองเก่าแดงจึงคือไว้
โอ้ เด่นดับเบิลเด่นเนาะพี่
ครับ
ดับ
น้อง คือสองเก้า
ก็งวดนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่รอเลขเทวดาก็เดี๋ยวผมจะไปขอท่านก่อนให้ท่านมาบอกก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
อืม
ให้ รอครับผม ถ้าใคร ซื้อเป็นเลขเทวดาท่านจะไม่บอกตรงนะครับ
เนาะ
อืมครับผมแมนแมน
ท่านก็เคยบอกหลายครั้งว่า ถ้าบอกไปตรงมันมันมันผิดศีลครับผมคือ
อืมแม่นอีหลีค่ะเซียนบุรี
ไอ้คนที่ คนที่ไม่มีโชคจะให้ถูกหวยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่นค่ะ
อยู่อยู่ที่บุญวาสนาไอ้คนที่มีโชคจริงๆเขาถึงจะได้
ครับผม
ส่วนคนที่ เอ่อ บุญยังไม่ถึงก็ มันจะ ซื้อไปมันก็จะเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้เลยครับเพราะว่า
เคลื่อนมาเคลื่อนไปเนาะ
เออ
ครับ
โอ้ยเจ็ดโค้งสุดท้ายหมดแล้วพี่น้องเอฟ
แต่ว่าก็ตัวแดงตัวเล็กๆเนาะเซียนบุรีรัมย์บวกอยู่เนาะ
ซี โอ
ครั้บผมก็ก็เจ็ดสามหนึ่งมาตัวแดงๆก็คงจะ
อ่า
แตกคนละหลายล้าน
โอ้ย
อ่า เอาลองงวดนี้ลองงวดนี้เนาะพี่เนาะ
แมนแมน
นี้ก็รอนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
อ่า ครับผมเนาะ
อ่าอ้าว
ก็วันนี้ก็ วันที่หนึ่งก็ให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆครับในงวดวันที่หนึ่งตุลานี้ครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับพี่เจี๊ยบพี่มหาเฮง
ครับผมเนาะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว
ครับผม
ค่ะค่ะอ้าว ค่ะ
เอา ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
เนาะตามนั้นครับ
ค่ะ เอาละค่ะเนาะสำหรับแนวทางเอ่อเซียน บุรีรัมย์ เด้อค่ะเด้อ ต่องวดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาด คลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ แนวทางเซียนบุรีรัมย์ เป็นเลขสูตรเพิ่นอ่าบน อ่าตามคลิปนะคะบนเด่นสี่ เด่นสี่เลยพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ของอ่าเซียนบุรีรัมย์ สี่ศูนย์ สี่แปด แปดศูนย์ แปดห้าตัวใหญ่เลย ชุดสามตัวแปดสี่ศูนย์อ่า ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เห็นแนวทางอ่าเซียนบุรีรัมย์นะ ตัวเด่นเพิ่นสี่ศูนย์สี่แปด ล่าง ตัวใหญ่เลย เด่น เด่นสอง มีรองด้วยนะคะล่าง หาหยิบหาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อสำหรับแนวทางล่าง อันนี้กันเป็นต่องวดเด้อชุดเต็ม สำหรับโค้งสุดท้ายก็รอติดตามแล้วก็เลข เทวดางวดที่แล้วเฉียดจิ้วเฉียดเนาะค่ะเนาะเกือบมันแตกสามตัว อ่า เอฟ ซี ก็รออยู่สำหรับเซียนบุรีรัมย์เอา ญาติพลาดญาติลืม ติดตามไว้ค่ะเซียนบุรีรัมย์ล่างนะคะสองเก้า สองเก้า สองแปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า อ่าแล้วก็ สามเก้า สามแปด ต่องวดเพิ่นกะเด่น เด่นเด่นเพิ่นกะ นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าถ้าผู้ใดมักอ่ามักหนึ่งสิก็จะเป็นหนึ่งเก้า แต่สำหรับเซียนบุรีรัมย์เพิ่นเด่นสองก็เลยเป็นสองเก้าเด่นเด่นก็คือสองพวกสองเก้าสองแปดที่ติดสองก็คือตัวเด่น อ่าตัวนี้ก็คือร่อง ในพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเอาแคปภาพอ่ะค่ะแคปภาพแคปภาพสำหรับแนวทางเซียนบุรีรัมย์ สามตัวแปดสี่ศูนย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ แล้วจะว่าบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ แชร์ไปเลยนะคะสำหรับเซียนบุรีรัมย์ปล่อยมาแล้วต่องวดนะคะ แปดสี่ศูนย์สามตัวเพิ่นยังไหมาหางเดียวอยู่แต่ว่าต้องรอเมืองโค้งสุดท้าย สิประกอบกับความฝันบอเพิ่นสิ อ่า สิฝันบอเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังพิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ